สวัสดีครับเกมเฮ้ยเกมจะมาได้กับแบบ Sumo Wrestling Simulator นะวู้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ โอเค โอเคโค้ดเกมนี้ก็จะเป็นแนวว่าซูโม่นะ โอเค เหมือนว่าเราโอ้อะไรเนี่ย อ๋อเราต้องสู้ ไป พัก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  พุชพุชนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ขอให้เราไปกินอาหาร เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันโตขึ้น อ่า กินเข้าไป กินข้าวปั้นนะฮะ ถ้าไม่กินเข้าไปเยอะ ไว้ถึงร้อยไปเลย โอเค วิรอบนี้ร่างกายผมก็โตขึ้นนะ เขาบอกว่าให้เราไปอะไรเนี่ย ไปฝึกกำลังขานะ โอเคไป ชึบ ฝึกกำลังขา อ่ะ อ่ะ ตอนนี้ขาเราเนี่ยเป็นตะเกียบอยู่นะฮะ อืม ไปถึงร้อยไปเลย โอเค แล้วก็เขาบอกให้ฝึก มันจะเป็นกำลังแขนนะเออ ไป อืม ใช่ ชึบ อืม ต่อย ต่อยกับเพื่อน อืม อืม ชึบ ต่อย อืม อืม ขยะ โอเค เราจะไปลองสู้ดู มา เราฝึกมาแล้ว ดู อืม โคตรง่าย ไปกินเพิ่มพลังดีกว่า ยำ ยำ กินไปเรื่อยๆ ของขวัญนะ โอเค สองร้อยห้าน่าจะพอ แล้วก็เดี๋ยวไปอ๋อไปสุ่มสัตว์เลี้ยง เราจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน ตอนนี้ อ่า สุ่มกัน กลายเป็น แมว เมียว ฝึกกำลังขากัน ฮยา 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 อืม โอเค ไปฝึกกำลังแขนด้วย อยู่ไหนเนี่ย ที่ฝึกกำลังแขน อืม ต่อย เฮ้ยอ่ะ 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 โอเค ลองไปสู้ดู ต่อสู้คนนี้รัวๆเลยดีกว่า ต่อสู้อัตโนมัติ ไม่ได้ สามสองหนึ่งเริ่ม ไป เริ่มต่อสู้ <laughs> เดี๋ยวร้อย ชนะรัวๆเลย ไป กินเพิ่มพลังก่อน แน่ตรงนี้ ยัง กิน ต่ำ โอเค ฝึกกำลังแขนต่อ อืมชิบเฮีย เฮีย ฝึกกำลังขากันต่อแบบเพื่อน โอ้โห เพื่อนขาโคตรใหญ่เลย เริ่ม อืม เฮ้ย โอเค ไป ไปต่อสู้ดู เบบี้ซูโม่ ใช้ถ้วยรางวัลทั้งหมด ลองสู้ดู จะสู้ไหวไหม มาดูกัน เฮ้ย สู้ได้ โอเค เบบี้ซูโม่ สู้ได้เลย ชิบ ไป อืม ร้อย กินเพิ่มพลัง ชิบ เอา งำ งำ แล้วก็เดี๋ยวฝึกกำลังแขนหน่อย โอเค ชึบ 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 ยุดโชให้ย่อยย่อยเอ้ยไม่ใช่คนละแล้ว โอเคพอแล้ว ฝึกกำลังขากันต่อ นี่ เฮ้ย ยุดโชเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ผมเริ่มติดมีมนี่แหละ อืม แล้วสัตว์เลี้ยงเราจะทำไมเป็นงั้น เออ อืม โอเค ลองสู้ดูสู้กับ คุณครูจะไหวไหม อ่ะลองดูสิ แค่ลองนะแค่ลองไม่เจ็บ เหมือนเขาจะตัวใหญ่กว่าเรา แต่ก็ยังสู้ได้ เฮ้ยท่านอาจารย์ผมอยากลองดูกับท่าน ซานะสู้กับโอ้โหจะไหวไหม ไม่น่ารอดดู นั่นไง อ่ะเฮ้ยไม่ไหว ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มดีกว่า ที่สุ่มสัตว์เลี้ยงไหนอ๋ออยู่นั่น เอ๊ะตรงไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่ มีแค่เดียวเหรอ สิบห้าถ้วยรางวัล ขอแบบตัวแบบดีๆเฮ้ย ได้ตัวอะไร ของดีเหรอ อ่ะเปิด ฉลาม เฮ้ยสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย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 สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยโคตรดี เออ ติดตั้งไง วันนี้ โอเค เราติดตั้งเป็นฉลาม ไหนวะ ฉลามอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วอยู่นี่โอเค เดี๋ยวไปฝึกเพิ่มกำลังการกินแป๊บ อืมกินเลย อุ้ยบวกยี่สิบห้าโอเคดีอยู่ อืม โอเคเดี๋ยวไปฝึกกำลังแขนกันต่อ อันนี้ฝึกได้ยังยัง โอเคฝึกเลยอืม ชึบเฮ้ยเฮ้ยยุดโฉเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ โอเคไป ก็เดี๋ยวฝึกกำลังขากันต่อ อืมเฮ้ย เฮ้ย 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 โอเค โอเคเราจะสู้ดูกับคุณครูละ มาสู้กันอีกรอบ ยังไงก็ชนะดูทรงนี่ไง อืม มาลองสู้คนนี้ดูฐานผ่านศึก เฮ้ยจะไหววะ <laughs> ดู มากดรัวๆ เฮ้ยเฮ้ยหรือจะสู้ได้อ่าสู้ได้ แต่น่าจะไม่ไหวกับท่านอาจารย์ดูเพื่อนคนนี้ดู เอาสู้สองคน โอ้โหเพื่อนก็อยากชนะ เราไปเพิ่มกำลังการกินกันต่อ งำ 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 เอาไว้ถึงหนึ่งพันไป ชิบ โอเค ต่อย ตรงนี้ อืม เฮ้ย เฮ้ย โอเค ฝึกร่างขาอันนี้ อืม ชึบ อ่ะทีนี้ลองไปสู้กับท่านอาจารย์ดูบ้าง คนนี้นั่นแหละมาเริ่ม จะไหวไหมเนี่ยดูสิท่านอาจารย์ตัวโคตรใหญ่ เอ้ยไม่ไหวละ อ่า ยื้อไว้ยื้อ อ่าไม่ไหว ปลดล็อกโลกถัดไปหรือยังโอ้ สิบเค ต้องชนะนะ กินแบบเยอะๆเลย งำ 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 กินเข้าไปกินให้มันเยอะๆอืม โอเคพอละ เดี๋ยวฝึกกำลังแข่งกันต่อ อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม เพื่อนก็มาฝึกด้วย เฮ้ย อืม เฮ้ย โอเค ไป ฝึกตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ฝึกไป ชึบ โอเคมารอบนี้ผมจะมาสู้กับท่านอาจารย์บ้าง ชึบมี master ซูโม่สู้ได้ไหมไม่รู้มา เริ่ม หลังจากที่ฝึกมา โอ้ไม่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 สู้ไม่ได้ ต้องไปฝึกอยู่ดี โอเคฝึกกันนะคะ ชึบอืม อืม เฮีย เฮีย โอเค ไป เราจะไปฝึกการกินกันต่อ เพิ่มน้ำหนักนะด้วยการกินเอา น้ำ เอา ช่วยกินเข้าไป อืม กิน โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปฝึกกำลังแขนกันต่อ ชึบอืมเฮียเฮีย อืม จึ๊บ อืม อืม ชึบ อืม โอเคพอ ลองมาสู้กับเอ็กแมนดูก่อน น่าจะสู้ได้ ชึบ อืมสู้ได้ ลองสู้กับท่านอาจารย์ดู จะไหวไหมเนี่ย master ซูโม่เลยนะ no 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 เฮียสู้ไม่ได้ กินเพื่อเพิ่มน้ำหนักแบบ เรา เราข้ามไปกินฝั่งนี้ได้ไหมเอาได้แล้ว เรามากินนี้เพื่อเพิ่มพลังให้มันเยอะขึ้น งับ งับ ชุบ โอเค ฝึกกำลังแขนกันต่อครับ ชุบอืม เฮีย เฮีย มันพิษฝึกกำลังแขนอันนี้ อันนี้ได้ไหมได้ได้ได้ ฝึกกำลังแขนนี้อืมเฮีย เฮีย เฮีย อืม โอเคแค่นี้พอละ เดี๋ยวไปฝึกกำลังขากันต่อ อ่ะ อันนี้ ชึบ ให้ยะ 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 ชึบ ยกขา ให้ยะ โอเค มา ขอสู้ท่านอาจารย์อีก โอ้โห ทำไมท่านอาจารย์แข็งแรงจังเออ นี่ผมต้องฝึกเท่าไหร่เนี่ยถึงสู้ท่านอาจารย์ได้ ก็คงอีกนาน พี่กิตค่ะ โอเคคนก็สคริปต์เราขอลาก่อนนะ บ๊ายบาย